จำไว้เลยนะคะ หากเพื่อนคนไหนใช้ตู้อัตโนมัติ แล้วเปิดไปเปิดไปไฟปุ่มโอเวอร์โหลดติดแบบนี้นะคะ แล้วระบบทุกอย่างก็ไม่ทำงานเลย นั่นแสดงว่าเกิดความผิดปกติกับตู้ แล้วก็ระบบไฟของเราแล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะ วิธีการนะคะเบื้องต้นนะคะ ให้ทุกคนตรวจสอบนะคะ ภายในตู้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ยังมีสภาพเหมือนเดิมไหมคะ สีของสายไฟ ตัวอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ จะต้องเป็นสีเดิมนะคะ มีกลิ่นอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะ มีความร้อนขึ้นหรือเปล่าตรงนี้ให้เราตรวจสอบนะคะ ถ้าภายในตู้นะคะ ไม่เกิดปัญหาอะไรเลยปกตินะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนไปตรวจสอบในเรื่องของอทางดูดนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตู้ควบคุมปั๊มน้ำนะคะ เราก็ต้องไปดูเลยค่ะ ว่าตั้งแต่ปั๊มน้ำนะคะ ตัวฟุตวาล์วนะคะตัวท่อนะคะ น้ำพอไหมนะคะ หรือจะเป็นตัวปั๊มเองนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าลักษณะงานที่เปิดโล่งของโรงปั๊มแบบนี้นะคะบางครั้งนะคะอาจจะมีพวกเศษใบไม้เศษกิ่งไม้ไป ติดขัดตัวใบพัดของปั๊มด้วยก็ได้ ซึ่งปัญหาที่โอเวอร์โหลดติดในครั้งนี้นะคะ อย่างที่นิดหน่อยเคยนำเสนอคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เกิดมาจากว่านะคะตัวใบพัดเนี่ยค่ะเขานะคะเขาฝืดนะคะ ก็เหมือนกับว่าปั๊มตัวนี้ค่ะ เราใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะ ตัวแกนใบพัดนะคะ อาจจะฝืดค่ะทุกคนเวลาเรานานๆเปิดเนี่ยนะคะใบพัดจะไม่ค่อยหมุนนะคะ อาการเหมือนพัดลมเก่าๆอะค่ะทุกคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะทดลองนะคะในการหมุนนะคะใบพัดสักครั้งสองครั้งนะคะ เพื่อเป็นการช่วยผลักนะคะตั้งแต่แรกๆนะคะซึ่งนะคะหลังจากนั้นเวลา test นะคะ ก็ใช้งานได้ปกติค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเห็นข้อดีของการมี overload หรือยังคะทุกคน ถ้าเราติด overload ไว้นะคะไว้กับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ การควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะช่วยเราตัดกระแสไฟนะคะ เวลาที่มันเกิดโหลดเยอะนะคะหรือเกินนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการป้องกันแล้วก็ถนอมการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจความรู้แบบนี้ก็ติดตามนิดหน่อยไว้เลยนะคะ